หลวงปู่ยืนยันคาถานี้ดี แก้หนี้หลักล้านได้ หมั่นสวดไม่มีคำว่าจน สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันทางช่อง Like สาระ Channel กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง หลวงปู่บอกคาถานี้ดี แก้หนี้หลักล้านได้ หมั่นสวดไม่มีคำว่าจน ในครั้งหนึ่งเคยกราบเรียนถามหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญว่าบทสวดบูชาพระนะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณที่หลวงปู่ให้สวดนั้นมาจากไหน หลวงปู่เมตตาตอบว่าได้มาในสมัยเมื่อศึกษาเล่าเรียนจากวัดประดู่ทรงธรรม ท่านว่าคาถานี้สมัยก่อนเขาจะหวงคาถาดีๆ ไม่เอามาบอกต่อง่ายๆนะ ใครหมั่นสวดแล้วจะไม่จน แต่พอถามว่ามีความหมายว่าอย่างไร ท่านบอกว่าเรื่องของคาถาเขาไม่ให้แปล ข้าพเจ้าเอาไปขบคิดประกบกับผ่านกาลเวลาและประสบการณ์ต่างๆ จึงพอเข้าใจว่าเรื่องคาถานั้นไม่ได้มีเจตนาจะสอนธรรมอย่างบทสวดในพระสูตรอาทิธรรมจักกัปปวัตตนสูตรที่สอนเรื่องทางสายกลาง หลวงปู่เมตตากล่าวต่อว่าเรื่องของคาถานั้นท่านมุ่งเอาสมาธิจิตของผู้สวดเป็นสำคัญ ดังนั้นจึงต้องมีความแน่วแน่ หากจะมัวแต่ตีความหมายของคาถาแต่ละคำแต่ละพยางค์จิตมันก็จะมีการปรุงแต่งไม่รวมเป็นสมาธิได้ การอธิษฐานก็ไม่มีกำลัง การทำความเข้าใจในความหมายก็เอาไว้ศึกษาทีหลัง แต่ขณะที่สวดไม่ต้องไปนึกแปลความหมาย ส่วนว่าสวดคาถาแล้วจะไม่จนก็อาจมีในหลายระดับเช่น เมื่อได้สมาธิพร้อมด้วยศรัทธาแล้ว ก็ชื่อว่า ได้อริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในที่จะเอาไปต่อยอดต่างๆได้อีกนับไม่ถ้วนและอาจหมายถึงทรัพย์ภายนอกจริงๆอันเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของผู้อธิษฐานผูกคาถาด้วยสัจจวาจาเหมือนดังคาถาของพระองคุลีมานที่ใช้สัตวาจาอ้างคุณความดีที่ได้บำเพ็ญมาสวดให้หญิงตั้งครรภ์คลอดลูกง่ายๆซึ่งทุกวันนี้อาจารย์ทั้งหลายก็นิยมสวดอธิษฐานทำน้ำมนต์ให้หญิงมีครรภ์ใกล้คลอดดื่มกันคาถามหาจักรพรรดิควรสวดตอนไหนบทสวดคาถามหาจักรพรรดิสามารถสวดได้ทุกเวลาแต่จะเน้นในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันเพราะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสามแดนโลกธาตุคือสวรรค์มนุษย์ภูมินรกและภพต่างๆเปิดเชื่อมถึงกันคาถามหาจักรพรรดิให้ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพะโสพุทธังธัมมังสังฆังปูเชมิขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการอิมังสัจจวานังอธิฐามิพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับถ้าเริ่มสวดตรงกับวันอาทิตย์ก็สวดพระคาถาหกจบวันจันทร์ก็สวดคาถา สิบห้าจบวันอังคาร สวดคาถา แปดจบวันพุธ สวดคาถา สิบเจ็ดจบวันพฤหัสบดี สวดคาถา สิบเก้าจบวันศุกร์ สวดคาถา ยี่สิบเอ็ดจบวันเสาร์ สวดคาถา สิบจบ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ
Like สาระ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ